วันนี้จะพาทุกคนไปดิสนีย์แลนด์เมืองไทยที่ไม่ต้องไปไกลถึงฮ่องกงแล้ว ครั้งแรกกับงานคริสต์มาสธีมดิสนีย์แลนด์แบบจัดเต็มที่หน้าลาน CentralwOrld และอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ทุกคนพูดถึงคือบ้านสติชของคุณอูน เป็นโซนที่บอกเลยว่าคิวแน่นที่สุดในงาน หลังจากนั้นจะพาทุกคนไปปราสาทน้ำแข็งแห่งเมืองอาเรนเดลเพื่อไปถ่ายรูปเจ้าหญิงเอลซ่าและโอลาฟ ไปกันต่อที่โซนซูโทเปียไปเจอนิกกับแฟลตเป็นสองตัวละครที่คิวถ่ายรูปยาวไม่แพ้กันเลยค่ะ ใกล้ๆกันก็จะเป็นโซนของ Toy Story ที่มีวูดดี้และจูดี้รอต้อนรับเราอยู่ ในงานก็จะมีชุดเจ้าหญิงดิสนีย์ครบทุกเรื่องเลยค่ะ น้องๆซื้อแล้วก็สามารถใส่วิ่งเล่นในงานได้เลย ใครที่อยากมาสัมผัสบรรยากาศหิมะตกกลางกรุงเทพ หรือมาหามุมถ่ายรูปสวยๆ ไว้ลงโซเชียล ฝากทุกคนกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ดาวแล้วไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน เราชื่อ DAOJINGJING ตอนนี้เราอยู่ที่งานดิสนีย์หน้าลาน CentralwOrld นะคะ วันนี้ที่เรามาเป็นวันแรกเลยค่ะ งานจะจัดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน จนถึงวันที่ สี่ มกราคมปีหน้าค่ะ บรรยากาศในงานสวยมากเลยค่ะ อยากให้ทุกคนตามมาค่ะ เดี๋ยวดาวจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศข้างในไปดูกันค่ะ
ชวนมาเที่ยวงานคริสต์มาสธีมดิสนีย์ที่ CentralwOrld กันค่ะ ปีนี้เขาจัดใหญ่มากเหมือนยกดิสนีย์แลนด์ฮ่องกงมาไว้ที่กรุงเทพเลย งานเริ่มแล้ววันนี้อย่าลืมตามมากันนะคะทุกคน เริ่มที่จุดแรกฮ่องกงดิสนีย์แลนด์ พอเดินเข้ามาเราก็จะเจอกับซุ้มประตูทางเข้า และต้นคริสต์มาสยักษ์ที่เขาบอกว่าสูงกว่า สามสิบห้า เมตร ขนาดใหญ่ที่สุดในอาเซียนเลยนะ มุมนี้เป็นมุมไฮไลท์ที่ทุกคนจะชอบมาถ่ายรูปกัน แต่มุมที่เราชอบที่สุดก็คือตรงนี้เลยค่ะ มันเหมือนได้ย้อนเวลากลับไปที่ฮ่องกงดิสนีย์แลนด์เลยค่ะทุกคน ที่เห็นเขาจัดเต็มขนาดนี้เพราะเขาฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปีฮ่องกงดิสนีย์แลนด์ โดยคอนเซปต์ของหมู่บ้านดิสนีย์ปีนี้จะมีหลายบ้านหลายธีม มีทั้งมิกกี้ สติช Toy Story Frozen Zootopia และ Princess ยกมาไว้ที่กรุงเทพเลยค่ะ จุดต่อไปจะเป็นบ้าน Mickey and Friends เขาได้จำลองบ้านมิกกี้พร้อมของตกแต่งตุ๊กตาน่ารักน่ารัก ตรงนี้จะมีปล่อยหิมะด้วยนะ วันละสองช่วง ตอนห้าโมงและหนึ่งทุ่ม เราเข้าไปดูบรรยากาศข้างในกันค่ะ ใครที่มีลูกสามารถมาซื้อชุดเจ้าหญิงแล้วใส่เดินในงานได้เลยนะคะ ตรงกันข้ามจะเป็นบูธของททท ทุกคนสามารถเข้าไปร่วมเล่นกิจกรรมได้นะ รางวัลจะมีเป็นโปสการ์ดดิสนีย์ เสื้อมิกกี้และมินนี่ แต่ของรางวัลมีจำกัด ทุกคนอาจจะต้องรีบไปกันหน่อยนะ จุดต่อไปจะเป็นบ้าน Toy Story จะมีรูปปั้นแอนดี้และเจสซี่ตั้งอยู่ด้านหน้าเลยค่ะทุกคน โซนนี้เขาจะจำลองบรรยากาศเหมือนอยู่ในกล่องของเล่นยักษ์ ใครที่ชอบ Toy Story อย่าลืมมาถ่ายรูปกับแอนดี้และเจสซี่กันนะ ด้านในจะมีเสื้อผ้าแฟชั่นจากแบรนด์นิยมยีนในคอลเลกชัน Toy Story มีทั้งเสื้อเชิ้ต เสื้อกั๊ก และกางเกงยีนที่เป็นลาย Toy Story ใครที่ชอบตัวการ์ตูนตัวนี้ต้องห้ามพลาดเลยค่ะ ใกล้ๆกันเลยก็จะเจอกับบ้าน Tech Toy ที่มาในธีม Mickey and Friends ภายในบ้านจะมีตุ๊กตาที่เป็นของดิสนีย์ทั้งหมด บางตัวจะเป็นคอลเลกชันพิเศษที่มีขายเฉพาะในงานนี้เท่านั้นด้วย บอกเลยว่าถ้าใจไม่แข็งพออาจล้มละลายได้เลยนะ แค่เห็นรูปปั้นนิกทุกคนคงจะรู้แล้วใช่ไหมคะว่าบ้านต่อไปเป็นบ้านอะไร นี้ก็เป็นอีกหนึ่งบ้านที่คนเยอะมากๆเลยค่ะ ใช่ค่ะ ตรงนี้เป็นบ้านซูโทเปียค่ะ ก่อนเข้าไปอย่าลืมถ่ายรูปกับเจ้าแฟลตด้วยนะคะ เป็นตัวละครที่เราชอบมาก แค่เห็นหน้าก็นึกถึงเสียงหัวเราะในแอนิเมชันลอยมาเลยค่ะทุกคน ไปค่ะ เราไปดูบรรยากาศข้างในกัน ในบ้านจะมีเสื้อผ้าแฟชั่นจากแบรนด์ Beverly Hills Polo Club ที่เป็นคอลเลกชันพิเศษมีลายซูโทเปียค่ะ ทั้งหมวกรองเท้ากระเป๋า แล้วก็ยังมีชุดนอนจาก Happy Sunday Collection Zootopia ด้วยค่ะ ที่เราเห็นเจ้าหญิงเอลซ่าวิ่งเล่นกันอยู่ ตรงนี้เรียกว่า Frozen Enchanted Arendelle คอนเซปต์ของบ้านหลังนี้ก็คือการยกเมืองหนาวมาไว้กลางกรุงเทพ ตรงโซนนี้จะมีการโปรยหิมะวันละสองรอบ มีตอน หกโมงและ สองทุ่มค่ะ ในส่วนของตัวปราสาทจะมีน้องโอลาฟมาคอยต้อนรับอยู่ด้านหน้าด้วย ด้านในปราสาทจะมีเสื้อผ้าคอลเลกชันดิสนีย์ที่เป็นธีมเจ้าหญิงหิมะ ชุดเจ้าหญิงชุดนี้ที่จริงคือสวยมากเลยค่ะทุกคน แสงตกลงมาที่ชุดก็จะทำให้ชุดยิ่งเด่นเหมือนหลุดออกมาจากแอนิเมชันเลยจริงๆ จุดต่อไปเป็นจุดที่เรียกได้ว่าฮิตที่สุดในงานนี้เลย บ้านนี้เรียกว่าบ้านสติช ถ้าทุกคนจะเข้าไปในบ้านแนะนำว่าให้มารับบัตรคิวกันก่อนนะคะ
อ๋อ แล้วถ้าถ้าเป็นวันหลังอะค่ะ ถ้าจะมา จะมีคิวอยู่ข้างหน้าเลยค่ะ ลูกค้าสามารถมารับคิวได้ อ๋อ รับคิวแล้วเข้าไปได้เลย วันหนึ่งจำกัดไหมคะ ไม่จำกัด อ๋อ แต่วันนี้ปิดแล้ว คนคนเยอะ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
บ้าน Home to My Heart จากคุณอูน เป็นบ้านที่คุณอูนได้รวบรวมเอาของสะสมของตัวเอง มาจัดแสดงโชว์ให้เราได้เข้าไปดูกันค่ะ แต่น่าเสียดายที่วันที่เราไปคิวเต็มแล้ว ก็เลยอดเข้าไปเลยค่ะ ถึงวันนี้จะไม่ได้เข้าไปข้างในก็ไม่เป็นไรค่ะ ได้เจอคุณแพ็คและขอถ่ายรูปคู่ก็ดีใจมากๆเลย
ได้ค่ะขอถ่ายรูปด้วยนะคะ
ครับได้เลยครับได้เลยครับ
ค่ะ ในในนี้เลยนะคะ เดี๋ยวขอกล้องนี้ด้วยนะคะ
ได้เลย
อุ้ยแขนสั้น
ให้พี่ให้พี่ช่วยไหม
ได้ค่ะ กล้องหน้ากดตรงนี้กลางๆได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ ขอบคุณค่ะ
ขนาดเจอคุณแพ็คเรายังดีใจขนาดนี้ ถ้าได้เจอคุณอูนเราต้องดีใจมากกว่านี้แน่เลย ใครที่ไปแล้วและได้เจอคุณอูนคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ เดินต่อมาเรื่อยๆ ก็สะดุดตากับร้านขนมที่มีตุ๊กตาซานตาคลอสเต้นดุกดิกอยู่หน้าร้านค่ะ ตรงนี้มีคนมารอถ่ายรูปด้วยเพียบเลยค่ะ ร้านนี้ชื่อว่า The Rolling Pin สำหรับเราร้านนี้เป็นร้านขนมที่สวยที่สุดในงานเลยนะ ข้างในมีขนมเค้กธีมคริสต์มาสน่ารักน่ารักเยอะมาก ใครผ่านมาแถวนี้ อย่าลืมแวะไปดูน้องซานต้าและเค้กน่ารักน่ารักด้วยนะ ด้านหลังจะเป็นโซน Bangkok Street Food บรรยากาศตรงนี้คือคึกคักมาก มีคนเดินเลือกซื้ออาหารกันตลอดเวลา ถ้าเดินเที่ยวในงานคริสต์มาสไปเรื่อยๆ แล้วเริ่มหิว ตรงนี้ก็คือสะดวกมากๆ ไม่ต้องออกไปหาของกินที่อื่นเลยค่ะ ในงานเนี่ยมีครบหมดทุกอย่างเลย ร้านที่ดูเหมือนคนจะมุงเยอะที่สุดก็คือร้านมันฝรั่งทอดร้านนี้เลยค่ะ ในโซนนี้แต่ละร้านก็จะตกแต่งร้านน่ารัก เพื่อให้เข้ากับธีมคริสต์มาส เดินผ่านแล้วก็รู้สึกเพลินมากเลยค่ะ มีทั้งโซนของย่าง ของทอด อาหารทะเล ซีฟู้ด ส้มตำ อาหารตามสั่ง มีทุกอย่างให้เลือกเลยค่ะ และนี่ก็เป็นอีกร้านที่มีชาวต่างชาติมาต่อแถวซื้อกันเยอะมากเลยค่ะ ทั้งคนจีนและฝรั่ง ใครมาเดินเที่ยวในงานแล้วเริ่มหิวก็ลองมาโซนนี้ได้เลยนะ แล้วโซนนี้ก็จะปิดประมาณสี่ทุ่มพร้อมกับห้างเลย เพราะฉะนั้นเดินชิลๆได้ยาวๆเลยค่ะ นอกจากจะมีงานดิสนีย์หน้าลาน CentralwOrld แล้ว ในตัวห้าง CentralwOrld เองก็มีการจัดตกแต่งเป็นธีมเจ้าหญิงดิสนีย์ด้วยนะ มีมุมถ่ายรูปสวยๆ น่ารักน่ารักเยอะเลยค่ะ ในตัวปราสาทจะมีสินค้าเป็นมาร์กหน้าของแบรนด์บาโนบากิ และมีกิจกรรมให้ลุ้นรับรางวัลด้วยนะ
That I put under the tree. Tomorrow it is Christmas, the first for you and me. The snow is falling down and the storm is on its way. But as long as you're around, everything will be okay. 'Cause all I wanna do is spend this holiday with you. Tomorrow it is
เกือบลืมบอกไปงานนี้สามารถพาน้องสี่ขาเข้ามาร่วมงานได้ด้วยนะ ดูน้องคนนี้สิคะ แต่งตัวจัดเต็มน่ารักมากๆเลย
this moment to have you for myself in a cabin out in nowhere, just us and no one else. I have decorated everything to be perfect for this week. Tomorrow it is Christmas, the first for you and me. Another year went by, but the Difference this time is that ever since July, I've been happier than I have ever been. It's safe to say that my love for you is true. Tomorrow it is Christmas, the first for me and you. I've longed for this moment to have you for myself
นอกจากจุดที่เราพาไป ก็ยังมีร้านคอลเลกชัน
in a cabin out in nowhere,
ดิสนีย์จากแบรนด์ดังเยอะมาก มีทั้ง Mistine Miss and Co Her Highness
just us and no one else. I have decorated
Hot Toys และ Baby Loved แล้วก็ยังมีซุ้มขนมจาก
everything to be perfect for this week.
เอ ส เอฟ The Rolling Pin Amos และโกแก่อีก ด้วยค่ะ
Tomorrow it is Christmas, the first for you and me. Ooh. Cause all I wanna do is spend this holiday with you. Tomorrow it is Christmas, the first for me and you. I've longed for this moment to have you for myself
และอยากจะบอกทุกคนว่าถังป๊อปคอร์นของเอส
in a cabin out in nowhere,
เอฟ ที่เป็นคอลเลก ชันคริสต์มาสถังนี้น่ารักมากเลยค่ะ คนซื้อกันเยอะมากเลย
just us and no one
พอเราได้มาเห็นของจริงก็เลยเข้าใจแล้วว่าทำไมมันถึงฮิต
else. I've decorated
เพราะ detail เขาน่ารักมากเลย
everything to be perfect for this week.
ค่ะ เราอดใจไม่ไหวจริงๆ ก็เลยซื้อกลับมาเก็บไว้หนึ่ง ถังค่ะ
Tomorrow it is Christmas, the first for you and me.
เอาไว้เป็นที่ระลึกงาน ดิสนีย์คริสต์มาสสองพันยี่สิบ หก สรุปโดยรวมแล้วเราชอบงานที่นี่มากๆเลยค่ะ บรรยากาศดีมาก เหมือนยกงานคริสต์มาสจากต่างประเทศมาไว้กลางกรุงเทพเลย ที่นี่เหมาะกับการชวนเพื่อน ชวนแฟน หรือพาครอบครัวมาเดินเล่น ที่นี่เขาจัดตกแต่งได้สวยมากๆ ถ่ายภาพออกมาสวยสุดๆเลยค่ะ ใครสายถ่ายรูปต้องห้ามพลาดเลยนะคะ ตอนเย็นเขาจะมีโปรหิมะทุกชั่วโมงด้วยนะ เราแนะนำเลยค่ะ ใครที่กำลังคิดจะมาหรือวางแผนที่จะมาแนะนำให้มาตอนเย็นเลยค่ะ แล้วอย่าลืมแต่งตัวจัดเต็มมานะ จะได้มีรูปสวยๆ เก็บไว้ดูเป็นความทรงจำค่ะ การเดินทางก็มาได้ง่ายมาก ให้ลงที่ บี ที เอส สยามแล้วเดินผ่านสกายวอล์คข้ามมาค่ะ แต่ถ้าจะขับรถมาเองก็ต้องเผื่อเวลาสำหรับวนหาที่จอดด้วยนะ บรรยากาศงานดิสนีย์หน้าลาน CentralwOrld วันแรกก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ฝากทุกคนกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ดาวด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย